หลวงปู่เพิ่ม ปุญญาสโน วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม พระพุทธวิถีนายก เพิ่ม ปุญญาสโน นามเดิมว่าเพิ่ม นามสกุลพงษ์อัมพร บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 8 ขวบ สืบต่อจนถึงอายุครบได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2450 อายุ 21 ปี ณ พัทธสีมาวัดกลางบางแก้ว เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้ว ก็ได้เล่าเรียนธรรมวินัยอยู่ที่วัดกลางบางแก้วตลอดมา และได้สั่งสอนกุลบุตรผู้บวชภายหลังตามสมควร อาศัยอำนาจคุณงามความดีแห่งการปฏิบัติของท่าน เป็นเหตุให้เกียรติคุณปรากฏแจ่มแจ้งในคฤหัสถ์ชนทั้งหลาย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ดำรงสมณเพศอย่างเคร่งครัด ด้วยศีลาจารวัตรเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่ประชาชนทั่วไป เสียสละตนเพื่อประโยชน์แก่สังคม สร้างคุณอเนกแก่กุลบุตรกุลธิดา ด้วยการก่อสร้างทำนุบำรุงการศึกษาให้เจริญงอกงามไพบูลย์ นับว่าท่านได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ไพศาลยิ่ง เมื่อการที่ท่านต้องจากไป ก็ยังความเศร้าสลดแก่บรรดาสานุศิษย์และประชาชนที่เคารพนับถือท่านอย่างยิ่ง